หมายขอแค่หมายละตัวพอนะครับ ตีคร่าวๆ จะฟูเอาเฮ้ยกัดอีกแล้ว โยโยโย สายวิ่งพาสายวิ่งพาสายวิ่ง พาสายวิ่งนะ ส่งสายครับตอนนี้ มันจะพามันวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ครับ มันกำลังคาบวิ่งอยู่ก็วัดสวนเลยนะครับ ใส่ให้สุด ถ้าวัดแรงก็ไม่ต้องเบรกตายก็ได้ครับเบรกให้มันตึงๆมือมากก็พอครับ แต่ถ้าคันอ่อนก็ปิดเบรกเลยครับผมมันวัดปลาติดง่ายกว่ากันเยอะเลย ถ้าคันอ่อนแล้วมันใช้ มาเปิดเบรกหลวมๆก็ ส่วนมากจะติดแล้วก็หลุดนะครับ โอ้ตอนนี้ส่งนานนะครับเนี่ย ส่งให้มันวิ่งมาครับเวลา มันถ้าสระปลามันวิ่งอ่ะสายมันจะค่อยๆไปครับเราไม่ต้องไปไล่สายตึงนะครับ กะให้มันเกือบตึงแล้ววัดได้เลยครับ วัดส่วนแล้วครับ เรียบร้อยครับก็ ไม่ยางแคะอีกแล้ว ก็หาตีไปครับเนี่ย คือผมก็มองไม่เห็นปลาแต่ว่าผมมาใส่ตีมั่วๆนะครับ ร่องก็เป็นร่องแบบ เป็นคลองนี่แหละมันมีน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ เวลาเขาสูบน้ำมาก็ น้ำจะมีจ้าครับแต่ว่าตอนนี้น้ำลงอยู่เนี่ย หาตีตามช่องนะครับ หยอดเนาะโอเคครับผมรู้เรื่อง ของมันต้องลองครับผม ไม่ยางแคะสุดยอดครับผม ปับ น้ำตื้นลึกก็ไม่รู้ครับมันเป็นน้ำมันเป็นสนิมนะครับ สนิมมันลอยอยู่ ตีเข้าไปเลยค่อยว่ากัน ปับอยู่ครับ วิทเลย วิ่งธรรมกาศนะครับ นึกว่าขาดแล้วใส่เต็มที่ หยอดเอานะครับ นี่ครับข้อดีของการตีตามปล่องนะครับ คือบางทีมันก็มีไซส์ใหญ่นะครับ น่าจะไซส์สวยตัวนี้ ค่อยๆลากครับ อึ๊บ ไซส์สวยด้วย ไซส์สวยจริงๆครับผม ปลาตัวเมียผมไซส์สวย ไซส์สวยจริงๆโอ้โหวิ่งเข้ามาซัดแบบนิ่มๆนะแบบนี้ ไม่มีพลาดนะครับบอกได้คำเดียว ตั้งหลักให้ดีครับผม โก่งตัวครับผม ใส่ให้สุด เม่นแคะสีเขียวอีกแล้วครับผมผมใช้เป็นสีไว้นะครับ ปลาตามช่องนะครับแต่ว่าไซส์ไม่ธรรมดานะครับ ไซส์ดูดิไซส์ ถือว่าไซส์สวยนะครับถ้าหาตีไปเรื่อยๆครับเก็บไปทีละตัวสองตัวครับตรงนี้ผมก็เก็บไปตัวตรงเนี้ยเนี่ย สภาพหมายที่มันแบบ เป็นนักช่องนะครับผมตีหมดเลยก็ค่อยๆตีไปเรื่อยๆครับใจเย็นหน้ากอช้าผม มีตัวก็เป็นโดนอ่ะ เม่นยางแคะครับผม ต้องลองแล้วครับผม สุดยอด